เอาละครับก็กลับมาอยู่อีกแล้วนะ เคน แม็กเดอะวิดีโอ
เก็บทหารด้วยเก็บทหารออกด้วยเก็บทหาร
ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วนะ ก็ดันไปคิดที่อยู่โรงเรียนนู่นก็เอ๊ะมีอยู่เกมนึงนี่นะ ก็นี่แหละตามนั้นเลย
เอา
เลยมาเป็นเกมนี้ยังไงล่ะ
คุณหัน อาร์ พีจีมาแม่ง
เอาละข้ามดีกว่านะ
จบเลย
บางคนอาจจะรู้อยู่แล้ว เออมันชื่อเคนว่ะ อืม ถ้าถามว่าตอนนี้ผมรู้สึกยังไงเกมนี้ก็
มันจะมีสายที่แพ้กันอยู่แล้วไง
มัน รู้สึกขนลุกนิดนะ
อะไรรถรถถังรถถังก็แพ้นะเว้ยแพ้พวกขนมิสไซล์เหมือนกัน
การสั่นของตัวอักษรน่ากลัวอยู่ อันนี้เวอร์ชัน beta นะเพราะว่าเวอร์ชันของแท้มันเสียตังค์ เราเราเป็นยูทูบเบอร์กบน้อยเรา
เอ้ยแต่ว่าครั้งก่อนโดนทหารราบยิงเละเลย
เราไม่ใช้ตังค์เยอะ อืมแต่เราเคยเห็นคนเขาทำข้าวงั้นก็น่าจะทำตามนั้นดีกว่านะ โอเค อืม
เคลียร์ไหมกูเจอบ้านอีกหลังนึงเวลห้า
ให้แปลไหมเนี่ย
อยู่ข้างๆเลย
รู้สึกเขินจังเลยเวลาแปลเนี่ย โอ้ยอย่าแปลทีหลังดีกว่าตอนนี้เปิดเลยดีกว่านะ
เวลเวลห้าเอ่อ เอ่อเวลหก
หัวใจตรงนั้นไหมนั่นคือดวงวิญญาณของเธอ เพราะฉะนั้น ฉันจะให้ฉันจะรักษาเธอ ดวงวิญญาณของเธอรู้สึกอ่อนแอมาก แต่นายสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้โดยที่กูจะเก็บเลเวลเยอะ
โอ้ยไอ้นี่นะ สร้างความเสียหายสองหมื่น
เลเวลคืออะไร ทำไมเหรอ ก็คือ love
แต่ไอเนี่ยตัวพลทหารสร้างความเสียหายสองหมื่นแปด
ใช่แล้ว กูต้องการ love ใช่ไหม ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันให้นาย ครึ่งหนึ่ง นี่ไง นี่แหละสีฉันแบ่งขึ้นมา สีขาวพวกนี้เป็นมิตรนะ
รวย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 
พร้อมหรือยังล่ะ เก็บซะ แล้วก็เอามาซะ
ฮะ
เฮ้ยเพื่อน
น้องทำผิดไป
นายพลาดพวกมันนะ
ทางมังงะนะ
แล้วมาลองกันอีกครั้งนะ โอเค
ช่องที่แม่งลงเกมลงมังงะลงแม่งทุกอย่าง เฮ้ยบ้านเฮ้ยบ้านงอกมาจากไหนเนี่ยด้านล่าง
นี่มุกตลกเหรอ
เฮ้ยใกล้ระเบิดแล้วด้วยเนี่ยใกล้ระเบิดแล้วเนี่ย
สมองนายตายแล้วเหรอ วิ่งเข้าไปในกระสุนซะ
ด้านล่างบ้านกูอะ เอาไหม
นายก็รู้นี่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนตี ก่อนก่อนตีกูขอดูหน่อยนะ ส่องแคนก่อน
นายก็แค่อยากเจอฉันใช่ไหมล่ะ ตายซะ
กูกูกูขอส่องกูขอส่องแคนก่อน นี่ไงกูเจอแล้วไอ้เหี้ยแคนที่มันตีแคนเราอ่ะนี่ไงเจอแล้ว
มีสัตว์ที่อะไรดุร้ายอย่างนี้น่ะ
มันชื่อแคนอะไร
เป็นคนบริสุทธิ์เลยนะเธอน่ะ อย่ากลัวไปเลยนะเด็กน้อย ฉันคือโทเรียล คนที่ชอบดูแล ตอนนี้ฉันกำลังดูแลเออ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์น่ะ ฉันผ่านตรงนี้ทุกครั้งเพื่อที่จะรอใครสักคนลงมา เธอเป็นคนแรกเลยที่ ลงมาที่นี่
เราเดินไปไหนเนี่ย
เมื่อ นานมาแล้ว มาสิ ฉันจะพาเธอ พาเธอไปเข้า คาตาคอมนะ
แคนนั้นแคนแคน
ทางนี้
ตีไปเลยก็ได้
วันนี้ผมพากได้แย่มากนะ ก็อย่าว่าผมนะ ความมืดมิด
หนีมาจากไหนวะน่ะ
ในเดอะรูน Room of Hope
ใครตีเราวะ
เติมเต็มของคุณไปด้วย determination ความมุ่งมั่นและปณิธานและความฝัน
เฮ้ยมันมีไอดีสองนี่หว่ามันออนไลน์มัน
เริ่มคุณถูกเติมเต็มเรียบร้อย เอาละ ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ของเธอนะ ผู้บริสุทธิ์ ขออนุญาตนะ เธออาจจะไม่รู้จักเดอะรูนดีพอ เดอะรูนเต็มไปด้วยพัซเซิล ต้องแก้ไขพวกเขา แก้ไขพัซเซิลที่อยู่แต่ละห้อง ขยับไปเรื่อยๆ แล้วก็มองหาวิธีแก้ไขพวกเขาแล้วถึงจะผ่านไปได้ ถ้าจะให้มันสำเร็จ เธอต้องกดสวิตช์นะ อย่ากลัวไปเลยนะ
รอ
ฉันมีอันนึงที่ฉันทำเอง
เอาไหมตีไหมบ้านเนี้ยตีเลย
และเธอต้องทำด้วยเหมือนกันนะ
กูมาร์คกูมาร์คหลังนี้ไว้ก่อนนะเพราะยังไงก็ต้องตี
โอเคนะ
ใครเข้าสายมาเรา
อันนี้ผมก็เคยเล่นมาแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่จบอ่ะ คือเอาไงมาเล่นยากไหมก็ไม่ได้ยากมากนะแต่ว่า
ไม่กูยังตีมึงไหมเนี่ย
เออมีปัญหาอยู่หลายจุด คือผมไม่ค่อยรู้เลยว่าตอนนั้นอ่ะ เอาเลยสิ กดกดกดสวิตช์นั้นที่ด้านซ้ายน่ะ
ถ้าทหารต่อยถ้าทหาร
เห็นนี้ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะ เจ้าเด็กน้อย
ถ้าทหารต่อยห้องหนึ่งไปละ
งั้นไปไปห้องต่อไปดีกว่านะ มีผู้อาศัยอยู่ใน Underground ศัตรูอาจจะโจมตีโจมตีเธอก็ได้นะ เธอต้องเตรียมพร้อมกับสถานการณ์นั้น
ไอ้เหี้ย
ไงก็แต่อย่ากลัวเลย ทุกอย่าง ทุกอย่าง เมื่อเธออยู่ เธอจะเข้าสู่การต่อสู้ ถ้าเธออยู่ในการต่อสู้ เธอเธอมีทางเลือกอยู่สองทางก็คือ
ตอบ
ต่อสู้กับเป็นเพื่อนกับเขา
มันเป็นแคนอังกฤษ
เดี๋ยวฉันจะไปที่หลังนะ ถ้าเธอทำเสร็จ ลองคุยกับ หุ่นดูสิ ให้คุยกับหุ่นเหรอ
ข้างล่าง
คืออันนี้น่าจะเป็นป้าป้านะแต่ก็ไม่ไม่เชิงว่าป้ามาก
ข้างล่างถล่มไปสอง สามหลังเลยบอย ข้างล่างสามหลังเลยถล่ม
ก็ มาเริ่มกันดีกว่า หนีดีกว่า
ตอบไป
นี่ผมเลือกช้อยค่อน
บอยตี
เล่นๆนะ
เอาไหมมึงมาตีบ้านคนเลยกำลังมันมันมันมาจากไหนไม่รู้เว้ยอยู่ดีมาโผล่ตรงนี้เลย
กบ ก็กิจ โจมตีคุณ งั้นก็นะ เออลองให้ให้กดขึ้น
ไอเนี่ยเนี่ยมันกำลังรีบ้านอยู่เนี่ยบ้านมันใกล้แตกเลย
ไปดีกว่าไม่ยุ่งละ แม่เขาด่า
เขารีมาเขา
นะ ถ้าเธอไม่ได้หรอก เป็นพัซเซิลนะแต่
เขาไม่รู้เว้ยเขาตั้งบ้านเขาตั้งบ้านอยู่ตรงตรงแคนเราอ่ะ
อยากมีชัยชนะแป๊บนึงนะ เอออันนี้ก็ puzzle ที่ต้องเหยียบนะ แต่ว่ามันไม่ใช่หนังจริงนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลทำไมถึงเท้าของเธอถึงว่าจะเธอสบาย
เนี่ยบอยบอยบอยบ้าน
เพราะคิดสภาพเธอเออหนาพลาสติกอะมันหนัก มากกันนะ โอเคขอบคุณ puzzle อาจจะดูอันตรายนิดนึงนะตอนนี้
ตีบ้าน
เธอผ่านมาได้ไกลมากเลยนะ เด็กน้อย ยังไงก็แต่
ใต้บ้านกูอะใต้บ้านกู
ฉันมีบางอย่างที่บอกกับเธอนะ
เห็นป่ะบอยใต้
ฉันอยากให้เธอ
ใต้บ้านกูเห็นป่ะ
เดินไปที่สุดขอบของห้องนี้ด้วยตัวเอง ให้อภัยฉันด้วยนะกับสิ่งนี้ อันนี้คือผมไม่ได้ นะมันช้ามาก
สร้างแบบเนี้ยสามหลัง
กดชิปก็วิ่งไม่ได้นะ
วาร์ปเลยไหมโอเค บึ้ม
จำไม่ผิดโบเดอร์น่าจะอยู่ข้างบน
เอาเอารองเท้ามันออกเอารองเท้ามันออก
อยู่หลังหรือเปล่า
เฮ้ยมันกดไม่ได้ออกมาช่วยแล้ว
น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ โอเค ถึงละ
ทุบก่อนไหมเราเราทุบก่อนลอง แล้วมี มีอีกสามสามหลังด้านล่างสามหลังด้านล่าง
โอเครู้สึกว่าโทนี่จะตกไปจากฝั่งเดิมนะ ก็ไปกันเถอะ
ไม่ไม่ใช่สามหลังแล้วเว้ย ไม่ใช่สามหลังแล้วเว้ย
ดีมากเด็กน้อย แต่ว่าอย่ากังวลไปเลย ฉันไม่ได้ทิ้งเธอหรอกนะ ฉันมักจะอยู่ข้างหลังสิ่งนี้ตลอดเวลา ขอบคุณที่เชื่อใจฉันนะ ว่าแต่
ไป
แต่มันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ฉันต้องทำแบบนี้ เพื่อทดสอบตัวเธอด้วย
แต่ ไม่ไม่ได้สร้าง
ฉันต้องไปทำธุระหน่อยนะ แล้วเธอก็ต้องอยู่คนเดียวที่นู่น น่าจะนานนะ
เยอะมาก
แต่ได้โปรดอยู่นี่เถอะ มันอันตรายเกินไปที่เธอจะสำรวจด้วยตัวเธอเอง
ด้านล่างมีหนอนนะ
จากนี้เองนะ
ที่สำรวจ
ฉันจะให้เธอโทรศัพท์แล้วกันนะ
คือจะบอกว่าตรงเนี้ยมีมีประมาณ
ถ้าเธออยากได้อะไรก็
สิบกว่าหลังอ่ะที่ได้
เรียก โทรมานะ เป็นเด็กดีนะ โอเค
แต่ แต่เขาเรียกอะไรวะมันจะมีแคนไอ้เหี้ยเอ
จะเป็นเด็กดีให้ดีที่สุดเลย
บี ซี
สวัสดี นี่ฉันโทรเรียกเองนะ เธอยังไม่ได้ออกจากห้องใช่ไหม รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมแปลเนี่ย
เขตเขตแรกสำรวจกลาง
เออ ผมจะแปลได้ห่วยแตกมาก ผมไม่ค่อยภูมิใจในเสียงตัวเอง แล้วก็แน่นอนว่าผมอาจจะกลัวว่าคนเขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ
แต่
โอเค เริ่มต่อเลยแล้วกันนะ
เรียกฐานใหญ่เลยฐานใหญ่
มีพัสดุหนึ่งนะข้างหน้าเธอน่ะ
ฐานใหญ่
ฉันจะอธิบายให้ฟังนะ อาจจะอันตรายหน่อย แต่ว่าเธอต้องทำมันด้วยตัวเอง เป็นเด็กดีนะโอเค
ก็เหลือ สร้างสร้างสร้างศาลากลาง
วางสาไปแล้ว โอเค ตรงนี้ก็มีจุด save พอดี ก็รอ save สิครับ ถ้าไม่ save ก็ไม่รู้จะรออะไร เพราะตอนนี้ก็มา part นี้น่าเอานานไปก่อนกันนะ น่าจะมา ยี่สิบนาที โอเค ผม save นี่ดีแล้ว เรามาคุยกันนี่กัน ไม่ทำอะไรก็ ออกซะแล้ว นะ
ลองเล่นดูลองเล่น
โอเค นะ สรุปจะจบหน้าบ้านเธอ โอเค แล้วก็กด F X เพื่อถอยกลับนะ
เอทีเค
กด X เพื่อถอยกลับ กด Z เพื่อเข้าสู่ เมนูนะ ในเดอะโนโซ คลิก control นะ ฉันรู้จักเกี่ยวว่าเพื่อเกี่ยวกับการต่อสู้กับ monster ถ้านายใช้ เอ ซี
ด้านล่าง
จะทำให้การต่อสู้ของเธอ อาจจะเปลี่ยนการต่อสู้ของเธอให้กลายเป็นจุดจบหรือ
ไอไอไอหลังไอหลังที่มีแคนอะเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดห้าสาม
รู้ รู้ค่าศัตรูเธอด้วย พวกเขาอาจจะไม่ได้อยากจะสู้กับพวกเธอนะ ถ้าพวกปีศาจไม่อยากอยากจะสู้กับเธอได้โปรด
ก็ตอนนี้ เอาเลยนะ
ให้เมตตากับพวกเขามนุษย์ได้ปิด โอเค อันนี้เอามาหนึ่งอันนะ
ไม่ได้
ถ้าอยากจะทำผ่าน
อะไร
แต่ว่าตัวเราเราเรารู้สึกว่าพูดไม่ได้เลยนะ อันนี้เหมือนจะเลิกนะ ถ้า ในเกมก็ต้องตบแล้วก็ต้องไปตบ ไม่ดิเออ
รอรอรอ
อืม เรื่องการเจรจานะ รู้สึกไปหาเธอ เธอสนุกหรือเปล่า ซินนามอนเอ่อบัตเตอร์สกอตเธอใจตายอะไร
มอไซค์ไป
บอกมาเลยว่าเธอเป็นฝ่าย คนใจ เธอไม่ได้ชอบซินนามอนใช่ไหม
แล้ววิ่งวนรอบบ้านทำไมวะน่ะ
ฉันรู้ว่าเธอ ก็อยากจะโทรนะแต่ว่า
เอาเหี้ยมาก็จะหลอกกัน
นี่ผมขอไปแปลนะเพราะผมแปลไม่ออกจริงตอนนี้ผมขาดเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษมานานมาก
มารอแล้วอะรอ
เอาละ
ดู ไอ้ ไอ้ แปดเก้า
ในจุดไซต์ก็เราจะได้ฉากจบที่ดีที่สุดนะ best good
ไอ้เหี้ยแล้วบ้านมันน่าจะแตกคนเดียว
ending แต่ถ้าเราอะฆ่าจนถึงเลเวลเจ็ดก็คือฆ่าแต่ไม่ได้ฆ่าพวกหัวแดงนะ
แต่มันไม่รู้ว่า เฮียเฮีย
เราก็จะแบบว่าผ่านได้
เฮีย บ้าน
good ending ธรรมดา
บ้านบ้าน
เธอไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มใช่ไหม
ไอ้บ้าน บ้าน
ฮะ
บ้าน
ฉันกำลังถามนั่นแหละ
บ้านผมไม่
ก็ไม่ใช่ปัญหาก็
บ้าน บ้านผมไม่รู้ว่าหมดครับ
ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดนะนะ โอเค วางสายแล้วนะ อืม ถ้าจำไม่ผิด เธอ ไม่รู้สึกว่าสามารถเจอของที่ต่ำที่สุดเลยนะ โอเคจะพังแล้วล่ะ นะ โอ้ เจอตอนนี้นะ อ๋อ โอเคเกมแล้วก็นะ ตรงนั้นก็ได้ ว่า นี่สินะที่ผมบอกว่าจำได้อะเออแต่ว่าลืมแล้วลืมเองซะได้
ถ้าถ้าบ้านข้างๆกูเคลียร์หมดอ่ะ
เห็นหลุมตัวเองรู้สึกว่าอยากลงมากอะ โทษทีโทษทีเอาจากจริงแล้วจากจริงแล้ว
มีกูไก่บอยอ่ะ
โอ
จะมีกูไก่บอยอ่ะแบบบ้านบ้านแม่งมองมาจากไหนไม่รู้แม่งเจอ
้ โอ้ย นะก็เลยต้องไป
ย้ายย้าย เรา การเมื่อกี้
คือตอนนี้ผมเป็นคนที่งบน้อยมากไม่มีตังค์ซื้อคอมใหม่นะ ก็เลย เล่นแบบนี้ไปก่อนนะ
เวลากูเดินช้าสุด บ้านกูเดินช้าสุด
ไม่อยากไปเห็นตรงนี้ดีกว่า เพราะผมก็มีจิตใจตรงๆเหมือนกันนะ ไม่เห็นตัวกลางนะแต่ไม่ผิดเห็นตัวกลาง
รถมิสไซ รถมิสไซติดรถถังกูบอกรถรถมิสไซกูติดรถถังกูไปไม่ได้
อ๋อ ทีนี้ก็ไม่อยากจะสู้แล้ว
บังเลย บังเลนระหว่างบังเลนบังเลนก็ไป
เฮ้ย อยู่ตรงนั้น ใครบอกว่านายจะสามารถผลักฉันได้นะ
นี่ไงเอาบล็อกเอาเอาบล็อกมาวางมาวาง
หืม นายก็ถามฉัน ให้ขยับออกไปเหรอ โอเค
ใช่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 
แค่สนับสนุนเจอหลุมนะ โอเคไหม อืมขอบใจมากนะ อะไรนะ
เออ
นายอยากให้ฉันเรียกว่าพูดแบบนี้เหรอ โอเค
ได้ได้ได้
เอาอย่างนี้เหรอ อะไรนะ ฉันเสียบผิดทางเหรอ โอเค เธอคิดว่าฉันได้นะ
เราย้ายบ้าน
หืม
ก็
นายอยากให้ฉันอยู่ตรงนั้นเหรอ
ถ้าเราย้ายเราก็ต้องย้ายเข้าเข้าไปตรงข้างล่างดีกว่าเพราะว่ายังไงเรา
นายทำให้ฉันทำงานหนักนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย มันไม่เห็นหนักเลยแค่ไปอยู่ตรงนั้นก็แค่นั้นแหละ เออ โอ้
เคลียร์หมดเลย
ทำไมเจอหมด จังนะ
แกแกแกเอ็นดี
โอ้ยคมคม
ตาย
ไอ้เกมพวกนี้โหลดง่ายมากเลยนะ แต่ว่าแต่ก่อนใช้คอมประมาณสองกิก
มึงเห็นอะไรข้างหน้ากูไหม
แต่ตอนนี้ใช้แค่กิกเดียวไง ก็เลยแบบคอมมันจะเลยกระตุกนิดนึงนะ ก็ขออภัยเรื่องนี้ด้วย แต่ว่า
วางอยู่ไอ้เหี้ยนัดเดียวเหี้ย
เออ ก็ขอความกรุณานะ
น่าจะตาย
เพราะว่า นี่ก็หาอยู่ อืม เป็นที่ที่อยู่มานานมากแล้วนะ มันติดกับโต๊ะน่ะ โอเค
เดินต่อ
งั้นไปต่อเลย สวัสดี
เฮ้ย damage ไม่ได้อย่างเดียวเลย
เขาไปยังน่ะ อีตัวนี้
เราต่อไปก่อน
กำลังพูดแต่แซด
เราเอาตรงนี้ก่อนไหมเราเราเราเอาตรงนี้ก่อนไหมถ้าถ้า
พูดออกมาดังมาก ขนาดนอนหลับอะนะ ถามเขาออกไปด้วยความตั้งใจให้ บอกเขาว่า เออ พักพักนะ
ต้องถ้าจะบอกว่าเราต้องผ่านหน้าก่อน
เราต้องเคลียร์เขานะ ถ้าเราไม่เคลียร์เขาเราก็จะไม่ผ่านนะ เคลียร์มาทั้งหมดเจ็ดครั้งนะ นายเห็นเขาทำอะไร
เนี่ย
ไม่จำกัด ขอข้ามเลยนะ ใช่ดิเพราะว่า ว่าน่าจะเป็นของมาเป็ดนะ
ผ่านหน้าบ้านก่อน
เนียนเนียน
ไม่ไม่แบบ จะจะไอเนี่ยเขาเรียกอะไรอะจะไปตีบ้านบ้านตรงนู้นแล้วแบบผ่านต้องผ่านหน้าบ้าน
นี่ตักเริ่มตัก
เอ็น เค
โอ้ยกระตุกบางช่วงนะ
ไม่บางคนถ้าบางคนไม่รู้เงี้ย
เอออันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการสอนวิธีเออเตรียมหน้าจอนะแต่เราไม่ยุ่งดีกว่าตอนนี้เราก็ทำได้แล้วเพราะเราเคย
ถ้ากูเจอโลตัส เจอโลตัสก่อนเราเราไม่รู้
นี่มาก่อนแล้วนะ สวัสดี ที่จริงแล้วนะคือฉันคือว่าฉันทำความสะอาดนะ
เอ็น เค
ใช่ฉันไม่หรอกหลายครั้งนะ
เรา บอยบอยใจเย็นบอย
แต่เธอมีบางอย่างที่ โกหกเยอะมากเลยนะ เกี่ยวกับที่นี่และที่นั่น
ก็ตอนนั้นมึงก็เคลียร์ได้
เธอสามารถ
มึงก็เคลียร์ได้นะมึงเคลียร์ได้โซโล่ได้
ช่วยพวกเขาได้แต่
แต่แต่มึงต้องเคลียร์
มันเพราะว่าเขาเคยทำความท้าสุดของตัวเอง บางวันเขาเคยเห็นว่าบางอย่าง
ตายตายตาย
เธอ อยากเธออยากออกจากห้องนี้ แต่ห้องนี้มันแคบ
ลงหมดแล้ว
โอ้ ทีนี้ผมอัดมายี่สิบสองนาทีแล้วนะ
เฮ้ยออมนี่กูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมาล้อมบ้านเขาเนี่ยมาล้อมกระท่อมเขาอ่ะ
เห็น
ยอดยอด ยอดยอด
ตาย ถ้าจะผิดพลาดจากผมนะ โอเคถูกไหมไม่ถูกเอาโอเค อยากจะถามอีก
อ่ะมันมีหมวกทางเพื่อน กูจำได้นะมีอยู่ใกล้ๆใช่ปะ
เดี๋ยวไม่ต้องละ โอ
จะตีให้
้ผิดละ ไม่รู้จะกระโดดหรือเปล่านะเพราะครั้งก่อนที่ผมสู้มันกระโดดนะ โอเค สมบัติไปเยอะละ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวไปหยุดตรงนั้นดีกว่า ตรงหน้าบ้านเขาเรียกนะเดี๋ยวก็อัดต่ออี
เฮ้ยมันเฮ้ยตรงนี้มันจะวางแผนกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
พี สอง
ตั้งป้อมจะตีกันเนี่ยมันจะตีระหว่างไอ้อาร์ตอาร์ตนายอ่ะมันจะตี
โอเคปะ งั้นก็
เอ ที เค
ยังไม่จบนะจะจะมีตัดคลิปแรก โอ้อีกแล้ว
จะตีเอ ที เค วะอาร์ตอาร์ตนายจะตี เอ ที เค วะ
เราก็ทำนี้ไปแหละเราอยากขี้เกียจมากเพราะว่า
รอบหน้ารอบหน้า ลงมาจะตี
ทุกอย่างเป็นสิ่งจำเป็นที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอนาคตได้
เอที เค วะตั้งตั้งป้อมไปตั้งหน้าหน้าบ้าน
มือของเราสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ อย่าให้มือแปลงก็พอละ
อ่า
นี่ผมไปแบบรวดเร็วเลยนะเพราะตอนนี้ผมมายี่สิบสี่นาทีละ
กูกูเอาเข้าไปไม่ได้มันบอกว่า
โอ้
บอกว่าทหารมันเต็มแล้วอ่ะ
สีเขียวโอ้กิน อย่าเข้าไปใกล้นะแปลก
อ๋อ
จะเป็นสีเขียวมาเราก็ไปกิน
ทำไม
อันนี้จบนะจริงๆผมกระโดดได้นะแต่ว่ามันเออ
บ้านกูไม่รอด เจอเจอกูโดนครบไอ้บอยโคตรช้าเลย
พรุ่งนี้แล้วก็ เดิมนะ
แล้วช้าแต่แรงไงเนี่ย
นี่ผมตั้งใจดูนะเพราะว่าไงก็จะถึงใกล้ถึงเซฟแล้ว
มึงมึงลอง ถ้ามึงลอง เก่า
นี่มันใช่หรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ ตาย
บ้าน
ปุ่มชีวิตเพียง ชื่อไง อ๋อ โอเคผมเริ่มอยู่ละ ก็
เลย ดี
แล้วผมจะที่เอง
หน้าบ้าน
ขอ
เนี่ยมึงมาหน้าบ้านแค่ข้างล่าง
โอ้ กลับไปชาติแรก
หมดแหลมแล้วไปเก็บอาหารต่อเก็บอาหารต่อเลย
แต่ขอร้องนะอย่าไปเจอตัวอะไรมันจะเสียเวลามากกว่านี้ตอนนี้ก็เออผมอัดมายี่สิบหกนาทีแล้วนะ ถ้าเจออีกแล้วก็
เก็บป้อมด้วยป้อมป้อมป้อมหน้าบ้านไอเค
อาจจะนานพอสมควร
มาเคลียร์ เคลียร์บ้านห้าต่อเลยกูบ้านห้าข้างๆ
ใกล้จะถึงแล้วแหละโอ้
เอ้ยบ้านแก๊สบ้านแก๊ส
พระเจ้า มาตามไปแบบเร็ว
ของ เอ ที เค ไง ไอ้บอยจะไปตี เอ ที เค ไอ้เหี้ย ใหญ่
เรากินสีเขียวไม่ได้นะถ้าเราถ้าเราไม่กิน ถ้ากินก็จะไม่เป็นของ โอเคก็ ไปต่อได้ละ
มีรถถังคันเดียวเนี่ยสามเก้า
ถึงยังนะ อันนี้แข่ง
ตำรวจ มีบ้านแก๊ส
เอออันนี้ผมขอไม่ยุ่งนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้มันนะเราก็ไม่จะสู้ใครอยู่แล้ว เราจะแบบเออมาแบบว่าไม่ตายเดียวนะคือตอนนี้ผมจะเก็บกระสุนเบสดิ้งก่อน
เคลียร์ให้หมดเลย เป็นสร้างเลย
ถ้าถ้าผมพูดผิดแล้วก็ แอดเดลอาจจะเข้าใจผิดนะ โอเคผมจะ แปลให้ต่อนะ
มึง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 
โอ้เด็กน้อย
ไม่ต้องหมดแล้วต้องเกิดเลยเฮียบ้านแถวๆเนี้ย
มันทำให้มันกินเวลานานมากเลยนะที่ฉันคิดไว้น่ะ รู้สึกว่าแอดเดอร์จะเป็นห่วงเรามากเลยนะ รู้สึกจะมีคนโทรมา
แล้วดูทหาร ทหารแต่ละคนเนี่ย หาย
เธอมาที่นี่ได้ไงอ่ะเด็กน้อย เจ็บหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวฉันจะรักษาเธอเอง ฉันไม่ควรทิ้งเธอไว้คนเดียวเลยนานขนาดนั้น ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลยที่จะเซอร์ไพรส์เธอ สภาพแบบนี้ ฉัน งั้นก็ฉันก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกแล้วนะ ไม่ต้องนานขนาดนั้นซ้ำ ฉันรู้สิ จะนิดหน่อย ไม่ต้องแก้เครียดอย่างรวดเร็วเลยนะ โอเคนะ เอามา save ก่อน โอเคนะ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับนี้ก็ ไว้ต่อ part หน้านะ ก็ อืม โอ้ยขี้เกียจพากย์ด้วย คือ ตอนเนี้ย ผมพากย์เลยห่วยแตกมาก โอเคนะ ไปเจอกัน part หน้านะ part หน้า มีด้วยเหรอ เออ แต่น่าจะมีแหละ ก็ไม่มีอะไรทำแล้ว แต่ก็สามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับเกมอื่นได้นะ ข้างล่างใต้คลิปได้เลย โอเค <laughs> คลิปไอ้คลิปแต่ก่อนยังไม่มีใครดูเลยนะ ไปดูกันด้วยล่ะ